สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและผู้ดำเนินรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง มาที่จังหวัดบุรีรัมย์มีข่าวนำเสนอดังนี้ค่ะ บุรีรัมย์เตรียมผ่อนปรนให้เปิดตลาดนัดรถเร่ร้านอาหารคลายผลกระทบหลังไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบ วันคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์เตรียมพิจารณาผ่อนปรนให้เปิดตลาดนัดถนนคนเดินขายของและรถเร่ร้านอาหารเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์หลังไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้ว ยี่สิบ วันเพื่อให้สามารถทำมาหากินคลายผลกระทบจากพิษโควิดแต่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขด้านสาธารณสุขเคร่งครัด นายธัชกร หัตถาธยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ที่ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขชั้นหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเรื่องมาตรการควบคุมป้องกันโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า และการพิจารณาผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนสามารถทำมาหากินบรรเทาผลกระทบโดยเบื้องต้นเตรียมพิจารณาผ่อนปรนให้เปิดตลาดนัดถนนคนเดินแต่ให้จำหน่ายเฉพาะอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จและผลิตผลทางการเกษตรผ่อนปรนกลุ่มผู้ประกอบการรถเร่ที่จำหน่ายอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงรสแต่ต้องเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์และพักอาศัยในจังหวัดมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันและเข้ารับการตรวจร่างกาย หรือตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า และจะต้องได้รับอนุญาตจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตลาดนั้นตั้งอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการอนุญาตตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนด รวมถึงพิจารณาผ่อนปรนการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์หรือมีส่วนผสมแอลกอฮอล์จัดให้มีที่นั่งภายในร้านและบริเวณใดๆของร้านเพื่อบริโภคลักษณะอาหารจานเดียวหรือให้ผู้บริโภคนำไปบริโภคที่อื่นได้แต่ต้องดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอาทิหากนั่งรับประทานที่ร้านจะต้องจัดที่นั่งห่างกันแล้วทางร้าน จะต้องทำฉากกั้นระหว่างบุคคลสูง ห้าสิบ เซนติเมตรจัดให้มีช้อนกลางบริการและอื่นๆตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อกำหนดอย่างเคร่งครัดหลังจากจังหวัดบุรีรัมย์ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เป็นเวลา ยี่สิบ วันแล้วและประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดบุรีรัมย์มีผู้ป่วยทั้งสิ้น สิบสาม รายรักษาหายแล้ว สิบ รายเสียชีวิต หนึ่ง รายเป็นชาวต่างชาติยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สอง รายอาการดีขึ้นตามลำดับไม่มีภาวะวิกฤตคาดว่าอีกสองวันครบกำหนดในการตรวจไม่พบเชื้อก็จะกลับบ้านได้ส่วนสถานการณ์การกักตัวผู้ที่มาจากกรุงเทพและต่างจังหวัดหรือมาจากต่างประเทศขณะนี้มีการกักตัวอยู่ที่บ้านประมาณ แปดพัน รายตั้งแต่ หนึ่งถึง สิบสี่ วัน โดยตั้งแต่เริ่มกักตัวมา มีผู้ที่มีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ มีอาการทางเดินหายใจ สามร้อย กว่าราย ซึ่งได้รับการตรวจหาเชื้อทั้งหมดแล้วไม่พบเชื้อ และผ่านมา ยี่สิบ วันแล้ว ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของจังหวัดบุรีรัมย์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังต่อเนื่อง เพราะหลังจากที่ควบคุมได้แล้ว เราต้องมีมาตรการอื่นที่จะล็อกเมือง แต่ผ่อนคลายการทำมาหากิน หรือการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบุรีรัมย์ก่อน ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวบุรีรัมย์ที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อ ใส่ใจดูแลตัวเอง เรื่องสุขลักษณะ การจัดระยะห่างทางสังคม ดูแลกักตัวถ้ามาจากต่างจังหวัด รวมทั้งกักตัวที่บ้านทั้งหลังคาเรือน แม้กระทั่งปิดหมู่บ้าน ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมาก จึงนำมาซึ่งความสำเร็จในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัด ซึ่งไม่ได้เกิดจากทีมกรรมการหรือทีมแพทย์พยาบาล แต่เกิดจากทุกคนในบุรีรัมย์ช่วยกัน วิภาวีวีระหงษ์ สวทบุรีรัมย์รายงาน กลับเข้าสู่สถานีแม่ข่ายต่อไปค่ะ